Don't hate your enemies. That takes too much energy. คือความหมายของมันเนี่ย อันนี้ผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ โดยส่วนตัว personally เพราะว่าคือความที่เราเกลียด เกลียดแบบเกลียดกินพลังชีวิตอะโดยไม่จำเป็นเนี่ยนะฮะ คือเซซักว่าเราเอาพลังงานไปสร้างชีวิตเราเองไม่ดีกว่าหรอ แทนที่เราจะเอา energy เราอะครับท่านผู้ชม มาใส่ในอะไรที่มันไม่เป็นเรื่องเนี่ย คือเราเราก็เลยจะมา realize ทีหลังอะสมมุติว่าเรามา realize ว่าเฮ้ยทำไมทำอันนี้แล้วก็ไม่ได้ดีทำไม่ได้ดี เพราะว่าคุณไม่ได้ใส่ energy ที่มันทุกคนมี energy แต่คุณไม่ได้ใส่ให้มันอยู่ในถูกจุดครับท่านผู้ชมครับ ฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าคือการที่เราให้อภัยเนี่ยนะฮะคือของขวัญที่เรามอบให้กับตัวเองดีกว่าครับ รักตัวเองอะดีที่สุด เพราะฉะนั้นคุณพร้อมหรือยังครับ ที่จะวางความเจ็บปวดอันที่ไหนที่มันมันมันไม่ดีคือวางลงไปก่อน แล้วก็เดินหน้าต่อไปครับ